อืมเบิ่งต้นผักหวาน ป่าผักหวานก็คักตัวนี้ ชมป่าผักหวาน บ้าน อ่า สวน ของอัน น้องแม่ของอาตมานี่แหละของ
แม่นเบิด
โยมลุงวัน ป่าผักหวานเรา
เราดอดก็แม่นเนี่ยป้าดอด งานได้ของนั่นว่า โอ้ยหดมันคนแดดคนสวนแดด
ต้นผักหวานมึงดูผักหวาน
หวานนั่น
แม่นเบิดเด้ต้นผักหวานแม่นเบิดป่าผักหวานปลูกโดนเนาะ เพิ่นอาจจะได้เฮ็ดบันไดขึ้นเก็บเอา
เก็บแต่ละหมู่ละหมู่นี่ก็พอแห้งแล้วพอสิแล้วแต่ละต้น
พู้นน่ะ
สามโมงก็ยังบ่ได้ครับ
ผักหวานแม่นเบิดผักหวานแม่นเบิด เป็นผักหวานป่าผักหวานก็คักเด้นี่
มันไม่ปลาคือกันนั่นล่ะมีหลายคือกันนี่ล่ะ
แม่นเบิดผักหวานป่าผักหวานเบิดเป็นผักหวานคือกัน ผักหวานสวน ยามลุงวันเพิ่นพามานาเพิ่น ที่ นี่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 อีกชุดหนึ่งอะป่าผักหวานอีกชุดหนึ่ง แม่นเบิดเลยผักหวานนี่ ผักหวานแม่นเบิดนี่ต้นผักหวานเบิดนี่
โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์
เป็นผักหวาน มันเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาทั้งพุ่นน่ะแม่นเบิด ที่ของเราโอ้ยมองไป ไกลๆพุ่นละ แต่ที่นี่เป็นป่าผักหวาน ก็ว่าได้ พามาเบิ่งป่าผักหวาน นี่ก็แม่นป่าผักหวานต้นผักหวานอยู่ในป่าพุ่นก็แม่นเด้ ในป่าพู้นเข้าไปในในพุ่นแม่นเบิดผักหวานเห็ดบัดยามเห็ดก็เห็ดออกบัดนี้ ซั่นเด้ อันนี้ก็มาเที่ยว อำเภอพนานิคมสกลนครเนาะ แวะมาเบิ่งสวนไร่สวนนา เพิ่นก็แม่นไร่นาเพิ่นมันสิเกี่ยวพอเกี่ยวอยู่แต่ว่าผักหวานเต็มอยู่นี่มาเบิ่งต้นผักหวาน อ่าโยมนา มานอนไร่นอนนาเพิ่นบ่นอนบ้านเนาะมานอนอยู่พี่ ซั่นเด้ มานอนเฝ้าผักหวาน สว่างอยู่พี่เพิ่นว่า ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศ อืมๆๆ แต่ว่าบ่ได้เข้าไปลึกๆเนาะคือลึกพู้นมีเบิดล่ะเพิ่นว่าแต่ว่าหน้าเห็ดก็เห็ดก็เกิดขึ้นเองเพราะว่ามีต้นไม้เป็นบะ เป็น ต้นไม้ ที่ว่าเห็ดมันมักเกิดหั้นนะเห็ดก็เกิดช่วงหน้าเห็ดเกิด นี่เป็นนี่ก็แม่นผักหวานแม่นเบิดต้นผักหวานแม่นเบิดพามาเบิ่งต้นผักหวาน มานอนไร่นอนนาอยู่พี้แหละว่าซั่นการต่อน้ำเพิ่นก็มีต่อมาเรียบร้อยน้ำเพิ่นก็ได้ ต่อน้ำมาเรียบร้อยแทงน้ำน้ำใช้โอ้กว้าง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 เพี้ยทางพี้ก็มีผักหวานแม่นเบิดอืมเข้าแล้วเก็บผักหวานขายต่อเลยพะนะอืม
เกิดเป็นหยังป่า
นี่ผักหวานแม่นเบิดเลยผักหวานนี่นี่ผักหวานแม่นเบิดเลยปลูกผักหวานเข้าแล้วแล้วก็นี่ก็แม่นเข้าแล้วเก็บผักหวานขายว่าซั่นต้นบักนาวก็มีปลูกไว้โอ้มีสารพัดต้นบักนาวก็ดกคือหยังบักนาวก็โอ้มีหน่วยใหญ่ๆเนาะบักนาวก็ได้เนาะเลี้ยงไก่ป่าผักหวานก็คักเด้อเดี๋ยวนี้โอเคแม่นเบิดแล้วผักหวาน
ไปเลยอาจารย์ ศาสนาไงแต่ละผมไปต้นไว้
มีผักหวาน
ทั้งบีบเนี่ยทั้งบาทเนี่ย
อ่า
ครบเบิด
ว่าเขาเอิ้นรสชาติ
นี่เป็นบ้านของอ่าที่ไร่ที่นา
แล้วมีแต่กินกับกาวมันบ่
น้องแม่ของอาตมาเองนี่ล่ะน้องแม่เนาะเพิ่นมาอยู่พี้แม่นผักหวานก็แม่นเบิดป่าผักหวานแม่นเบิด
ไปเรียกกันตัวเลย
บาทจะผู้บาทอาจารย์เนาะ
นั่นนิดกับเมาพี่บ่แต่ว่านั่นนิดมักมักไก่ไทยไทยมาเนาะ
เพิ่นปลูกผักหวานเนาะปลูกผักหวานไว้เต็มหนึ่งตัวโดนแล้วตัวจังเหงาใหญ่ปานนี้แหม
อยู่ที่แหละอาจารย์
แม่เหงาใหญ่หนึ่งเอาผักหวานไหมเหมาผักหวานยังไงครับ
โอ้ปานนั้นดอกในป่าในดอนมันก็น้ำนั่นก็เอาน้องเอายังมาเก็บซอยลูกมาเก็บซอยส่งตลาด ซื้อน้ำไหลเนาะ เออทั้งเลี้ยงให้กินก็เพื่อนเพื่อนตั้งแต่คนบอกเราเอ้ย
ไก่ตีก็มีไก่ตีนี่
ฮะอันนี้
ไก่ก็มี
ไปครับ
ทางไก่มันเมื่อบ้านคนเดียวผมงอขับรถนะ
นั่งลงนั่งลง
นี่ก็แม่นผักหวานคือกัน
มันดูตรงยากของมันนี่แล้วเฮ็ดจังได
โอ้ยบ่ทุกอย่าง
ไปเดินทางต่อ
ไปซะ
มาเยี่ยมมาชมนาปังก่อน
ยามมันมาเครื่องตัดหญ้าตัดออกมันบ่
ครับเนี่ยกำลังเริ่มอยู่เนี่ยแล้วเขาแล้วยังก็ตัดออกเลยมันก็แค่นี้ที่ช่วย
ก็ หาซื้อปูนซื้อหินมาก่อ